ซึ่งจริงๆ งานในระดับผู้จัดการขึ้นไปต้องทำอยู่แล้วอันเนี้ย ถ้าเราไม่ได้ทำเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปทำ improvement โปรแกรมร่วมกับ supplier ตรงจุดไหนบ้าง เพราะเรายังไม่ได้ชัดเจนกับตัวเลข โอเคไหม อันนี้ก็คือ supply cost driver นะคะ เอส เอ็ม Pro ในหัวข้อนี้เรามาต่อกันที่ Cost Driver Supply Cost Driver นะคะ Cost Driver ทำให้เกิดต้นทุนในฝั่ง Supply มันมีอะไรบ้าง คือ Cost Driver เนี่ยเราใช้ดูตัวแปรที่ขับเคลื่อนที่ทำให้เกิด cost อะถ้าในฝั่ง Supply เนี่ยอะดูอะไร เราอยากรู้ว่าตัวไหนเป็น Fixed Cost Variable Cost Cost ตัวไหนควบคุมได้โดยองค์กรผู้ซื้อหรือว่าควบคุมได้โดยบริษัทของเรา Cost ตัวไหนควบคุมโดย Supplier เราควบคุมไม่ได้แต่ให้ Supplier ควบคุม เราจะไปทำโปรเจกต์ร่วมกับ Supplier ไหมเพื่อทำ cost reduction ร่วมกันอ่าโดย development โปรแกรมร่วมกันนะคะ cost ตัวไหนควบคุมไม่ได้เลย ซึ่งเป็นปัจจัยภายนอก ไม่ว่าจะเป็นองค์กรเราหรือว่าองค์กร Supplier ก็ทำอะไรไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้น คือเราอะอยากรู้ว่าแต่ละ element และ driver แต่ละตัว มันจะไปบริหารจัดการในการทำ cost reduction ในฝั่ง supply ได้หรือไม่ โอเคไหมอันนี้ก็คือความสำคัญว่าทำไมเราต้องหา element แต่ละตัว แล้วต้องหาว่า driver มันมีอะไร ซึ่งถามว่าจะต้องมากมายก่ายกองเยอะแยะไหม ไม่ต้อง มันขึ้นอยู่กับว่า cost ตัวไหนอะถ้ามันผันแปรมันเกิดขยับขึ้นลงแล้ว มันมีนัยยะสำคัญในธุรกิจเราอะก็โฟกัสไปที่ตัวนั้นนะคะ วิธีการหาทำยังไงอะดูตัวอย่างสักนิดนึง อันดับแรกเราต้องหา cost element ก่อน แล้วก็ค่อยหา driver แต่ละตัวในแต่ละ element แน่นอน purchase price ราคาซื้อ ราคา มันจะมีราคาซื้อกับ acquisition cost แล้วก็ต้นทุนในการซื้อนะ ก็คือราคาซื้อนั่นแหละ acquisition cost ก็คือต้นทุนในการได้มา ซึ่งการ sourcing การจัดซื้อจัดหา การ supply นั้นๆโอเค ดูตัวอย่างนะะอย่างเช่น ต้นทุน material cost material cost คือต้นทุนวัตถุดิบใช่ไหม labor cost ต้นทุนแรงงาน overhead สมมุติว่าเราเป็นโรงงานการผลิตของเราเนี่ย เรามีอยู่แล้วนะ ต้นทุนพวกนี้ ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนแรงงาน โสหุ้ย แต่ตอนอันนี้มันก็คือของซัพพลายเออร์บวกเป็นค่าต้นทุนเหล่านี้ก็คิดมาเป็น purchase price เพราะว่ายังไงก็ต้องเอากำไรอยู่แล้วใช่ไหมอ่า มันก็ add อยู่ในนี้ ทีนี้ตัว cost driver เนี่ย มันส่งผลต่อ purchase price ยังไงอ่ะตัวอย่างเช่นอ่ะอย่าง material เงี้ย ถ้ามันแพงอ่ะ มันก็ add มาเป็นราคาขาย พอมาผลิตเสร็จก็เป็น add เป็นราคาขายที่แพงขึ้น ถ้ามันถูกลงหน่อยก็อาจจะสามารถกำหนดราคาขายที่แข่งขันได้ในตลาดนะอย่างนี้เป็นต้น ต้นทุนแรงงาน labor cost สมมุติว่าโรงงานของซัพพลายเออร์เนี่ยมี location ไปตั้งอยู่บริเวณที่เอ่อมีค่าแรงแพงอย่างเงี้ย แน่นอนค่าแรงในการผลิตสินค้า raw mat part ที่ก่อนจะเป็นตัวสินค้าที่เราจะซื้อมาเนี่ย มันก็ต้องถูก add เข้าไปในนี้ ก็ต้องแพงอยู่แล้วจริงปะหรือว่าโสหุ้ยเขามีแรงงาน indirect labor เยอะไหม มี utilization efficiency หรือว่าประสิทธิภาพต่างๆเนี่ยเป็นยังไง productivity ต่างๆ ก็คิดรวมๆกันไปนะคะ สุดท้ายแล้วอ่ะอาจจะบวกค่าขนส่งไปด้วย มันก็คือเป็นการกำหนดราคาขาย สมมุติเรา sourcing supplier วัตถุดิบประเภทนี้จาก supplier รายเนี้ย สิ่งที่จะทำให้ราคาซื้อ raw mat part หรือว่าสินค้าเหล่านั้นเนี่ย มันก็เกิดจาก driver ต่างๆ ในฝั่ง supply นั่นเอง อันนี้เป็นของ supplier เลยนะคะ อ่ะ ดูตัวนี้นะคะ transport transport นี่ส่วนใหญ่มันกลางๆอยู่แล้วใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นของ supplier หรือของเราเนี่ย ตัว driver มันนะมีอะไรบ้าง driver ของ transport transportation cost มีอะไรบ้าง transport mode ระยะทาง transit distance นะคะ volume แล้วก็ความถี่ในการขนส่ง ความถี่ในการส่งมอบสินค้า สั่งถี่น้อยแค่ไหน ขนส่งบ่อยแค่ไหน อันเนี้ยไม่ว่าจะเป็นองค์กรซัพพลายเออร์หรือองค์กรเราอะถ้าเข้ามา take หรือว่าดูแลในส่วนของ transport cost เนี่ย ก็ต้องเจอเรื่องเหล่านี้เป็น cost driver ในฝั่งของ transport อยู่แล้วนะ โอเค อ่ะทีนี้ purchase price เรารู้แล้วว่ามันมี driver อะไรบ้างที่ทำให้ราคาขาย ราคาซื้อเป็นแบบนั้น แล้ว acquisition cost acquisition แปลว่า ต้นทุนในการได้มา ต้นทุนในการได้มาซึ่ง raw mat part สินค้าเหล่านั้นน่ะ ต้นทุนในการได้มาซึ่งการจัดซื้อจัดหาหรือว่าการ supply เหล่านั้นน่ะมันมีอะไรบ้าง ที่เราจะดูหลักๆเลยนะ material management quality inventory ตัวเนี้ยตัวสุดท้ายเนี่ยเอ่ออื่นๆเนี่ยอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ ถ้ามันเป็น raw mat ที่ซีเรียสอ่ะ มันก็จำเป็นต้องมีนะ มันก็แล้วแต่ว่าอุตสาหกรรมหรือว่าสินค้า หรือว่า raw mat ที่เราซื้อมา part ที่เราซื้อมามันมาจากไหน แล้วมันต้องมีกระบวนการอะไรเข้าไปรองรับอื่นๆ นอกเหนือจากนอกเหนือจากระดับ Inventory นอกเหนือจากคุณภาพที่ต้องควบคุมอย่างเข้มงวด แล้วก็นอกเหนือจากการบริหาร flow ของ material เห็นปะอ่ะดูตัวอย่าง flow ของ material material management มาจากจำนวน supplier มาจาก number of stock location มาจากเอ่อ stock movement อันนี้ชัดเลย material management นะ ใครอยู่ logistics หรือว่าใครอยู่ดูแลงานพวกนี้จะรู้ดีว่าการ flow ของ material เนี่ย ไส้ในของมันนี่คือ cost driver ซะส่วนใหญ่นะคะ quality สินค้าบางประเภทเนี่ยมันจะต้องแบบเข้มงวดเรื่อง quality สูงสูงเนี่ย มันก็จะมีองค์ประกอบในการซึ่งทำให้เกิดต้นทุนเนี่ยพอสมควรนะ เช่น supplier certificate หรือว่า incoming คิว ซี ต่างๆ อันนี้ก็ต้องไปดูว่าจำเป็นมากน้อย มีนัยสำคัญแค่ไหนที่เราจะเข้าไปดูแล แล้วก็เข้าไป monitor Inventory นี่ชัดมาก Inventory lead time order quantity forecast accuracy ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้า forecast error เยอะเนี่ย เราก็ต้องเตรียมเอ่อ inventory level ไว้เยอะ safety stock ไว้เยอะนั่นเอง ก็มันจะชัดเจนเลยว่า inventory material management transportation cost คือเวลาถ้าเราไม่มองเรื่อง quality กับเรื่องอื่นๆเนี่ยสามตัวเนี่ยยังไงก็ driver ชัดเจน มีผลโดยตรงต่อต้นทุนการได้มา ซึ่งในฝั่ง supply ทั้งหมด โอเคไหมอ่ะสมมุติเราได้ raw mat จาก supplier มาส่งเรียบร้อยแล้วเก็บ แล้วเราเอาไปผลิตอะส่งให้ลูกค้าไปผลิตเป็นส่วนประกอบชิ้นงานส่งให้ลูกค้า เราก็จะไปเจอ loop ไหนรู้ป่ะ เราก็จะกลับมาเจอ loop นี้ ต้นทุน material ต้นทุนแรงงานส่งหุ้ย แล้วก็อื่นๆ เพื่อที่จะไปส่งลูกค้าแล้วเราก็ไปคิดราคาลูกค้า อันนี้เหมือนกันมันก็จะไปเป็นทอดๆอ่ะไปตาม SupplyChain อ่ะ อ่า อันนี้ แต่ตอนเนี้ยเหมือนกับว่าองค์กรเราอยู่ตรงนี้ องค์กรเราอยู่ตรงนี้ เรากำลังจะหา supply cost driver แน่นอนจะต้องมีจากราคาซื้อจาก supplier แล้วก็ acquisition cost ต้นทุนในการได้มา โครงสร้างแบบนี้เราเรียกว่า cost element กับ cost driver ซึ่งเป็น supply cost driver หรือว่าตัวขับเคลื่อนที่ทำให้เกิดต้นทุนในฝั่ง supply นะคะ ใครทำบัญชีต้นทุนอยู่หรือว่าผู้จัดการฝ่ายผลิต ผู้จัดการ operation ผู้จัดการ SupplyChain น่ะคุณเห็นตัวเลขในแต่ละเดือนเนี่ย คุณรู้อยู่แล้วว่าอะไรคือ sup อะไรคือ cost driver ของเราฝั่ง demand ฝั่ง supply ทั้งบริษัทแล้วก็ SupplyChain ของเราในของรอยต่อระหว่างเรากับ supplier รอยต่อระหว่างเรากับลูกค้ามีอะไรบ้าง ซึ่งจริงๆ งานในระดับผู้จัดการขึ้นไปต้องทำอยู่แล้วอันเนี้ย ถ้าเราไม่ได้ทำเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปทำ improvement โปรแกรมร่วมกับ supplier ตรงจุดไหนบ้าง เพราะเรายังไม่ได้ชัดเจนกับตัวเลข โอเคไหม อันนี้ก็คือ supply cost driver นะคะ